ครับ นี่ครับ ทำงาน เลิกงานปิ๊กมาครับ หันแมงมันบินครับ นี่ครับ โอ้ มันอยู่ในนี่เป็นกองเลยครับ นี่ครับ มีใครมาป้ามันครับ ผมกำลังป้าครับ นี่ครับ โอ้ย หวานเลยครับ หวานจวกเลยครับ เก็บคนเดียวแน่นอนครับ นี่ นี่ครับ บ่ได้เตรียมมาอย่างมาสักอย่างครับ นี่ เซาะขวดข้างตางนี่ครับ ใส่ครับ นักขนาดเลยครับ ดูครับ ไหนนี่ครับ เนี่ย เก็บบ่ตันเลยครับ นี่ตั๋วครับ โอ้โห นี่ตั๋ว โอ้ เดี๋ยวขอเก็บกันครับ นี่ครับ นี่เลยครับ มันออกมานักเลยครับ นี่ นี่ เห็นไหมครับ อยู่ในเนี้ยครับ แม่นร่อนๆ เลยครับ นี่ครับ เนี่ย มันอยู่ในเนี้ย เนี่ยครับ หันก่อครับ เนี่ย มันอยู่ในเนี้ย มันร่อนๆ เลยครับ ตี้มีปีกเนี่ย ครับ ผมก็บ่ได้เตรียมตี้เก็บอะหยังมาเลยครับ คันมือคันไม้หมดแล้วครับตอนนี้ อุ้ย จะกีบก็กีบบ่ได้ครับ ปกติกีบเอากีบเอาแล้วครับนี่ มันกีบบ่ได้ครับ คันมือครับ ก็หยิบเอาครับ คุยนักก็บ่ได้ครับ มันจะยุบหายครับ นี่หลายตี้ครับ นี่มันตี้ครับ แล้วก็นี่ครับ นี่ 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 เห็นไหมครับ นี่ครับ หยิบเลยแล้วกัน นี่ ครับ นี่ไหน นี่ นี่ครับ นี่ นี่ อยู่นี่ นี่หมู่ครับ ออกเลยครับ เซาะเอาตั๋วตี้ออกครับ เนี่ยมันมีนอกนี่แหมครับ นี่ นี่ เห็นไหมครับ นี่ครับ เก็บคนเดียวครับ แล้วมันหลายฮูครับ โอ้ เก็บบ่ตันเลยครับ นี่มันตั๋วครับ นี่มันตั๋วครับ นี่ครับ นี่ครับ เก็บไปเรื่อยๆ ครับ นี่ครับ โอ้ อยู่นี่ครับ นี่ อุ้ย นี่ครับ นี่หมู่ อุ้ย คือแต่ครับ นี่ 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 ตั๋วมันอยู่ในนี่ครับ เนี่ยครับ ไหนเนี่ย อุ้ย มันเก็บบ่ไหวเลยครับ บินพ่องครับ นี่ครับ นี่หมู่ครับ นี่ครับ นี่ นี่ครับ โอ้ย อยู่ในนี้ครับ นี่ครับ หันตั๋วอยู่ เอาได้เลยครับ เดี๋ยวก่อน ทยอยเก็บครับ ขันครับ นี่ครับ แล้วก็กลับในครับ โอ้ เดี๋ยวขอไล่เก็บกันครับ ออกมาแล้วครับนี่ นั่นเลย ตอนนี้ก็ออกมาแล้วครับ อุ้ย นี่ครับ นี่ออกมาแล้วครับ ครับ หยิบเอา หยิบเอาเลยครับ โอ้ เก็บก่อนครับ ครับ เก็บครับ โอ้ แม่นละล่อนครับ มันบินแหมนักเลยนะครับ เนี่ยครับ นี่ครับ โอ้ กำลังออกมานักเลยครับ ไหนปุ้นก็ออกครับนะ โอ้ เก็บบ่ไหวครับ มันหลายจุดครับ นี่มันจุดครับ นี่ครับ โอ้ ในนี่ครับ นี่ออกในนี่เลย โอ้ เนี่ยครับ เกาะอยู่ป๋ายไม้นี่แม่นละล่อนเลยครับ อุ้ย ผมกะคันแล้วมาดูนี่ ผมไปย่ำใส่มันครับ ผมมาหัน ขอดูครับ โอ้โห เนี่ยครับ แม่นละล่อนเลยครับ เนี่ยแมงมันละล่อนครับ เนี่ยครับ โอ้ นี่ก็แม่นครับ โอ้ย ผมขับรถย่ำมันแล้วครับ อุ้ย คัน เดี๋ยวขอเก็บก่อนครับ เก็บก่อนครับ โอ้ นักล้ำครับ เนี่ยครับ แม่นละล่อน เก็บครับ เก็บ นี่ครับ สรุปผลงานครับ โอ้โห เก็บคนเดียวครับ ก็ได้เป็นถ้วยนะครับ นี่ครับ เต็มนะครับ ได้นักอยู่ครับ ครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ จะได้กะ เดี๋ยวมีคลิปอย่างใหม่ๆ เดี๋ยวถ่ายให้ชมเนาะครับ ได้ไปหากินอะไรอย่างครับ เนี่ยอย่างเนาะ เดี๋ยวถ่ายให้ชมแหมครับ นะครับ สวัสดีครับ